สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่คือ เรือนพักหรือเฮือนพักสวรรค์พัฒนานะครับ อยู่ใกล้ๆกับ สวรรค์บ้านเฮาตอนนี้ก็ทำใหม่ครับเมื่อก่อนเนี่ยโทรมมากเดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงใหม่หมดนะครับ ตอนนี้ราคาที่พักห้องแอร์แสนหนึ่งนะครับ ห้องพัดลมนี่ แสนหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ร้อยกว่า ห้องพัดลมนี่ เจ็ดหมื่นนะครับ ก็มีไฟมีแอร์ เมื่อก่อนแอร์เก่ามากครับเดี๋ยวเขาทำใหม่หมด แล้วก็ห้องน้ำในตัวมีทีวีมีเตียงนะครับ ดูใหม่น่าอยู่ขึ้นเยอะเลยครับของเดิมจะโทรมมาก นะนี่ห้องน้ำครับ โอ้ห้องน้ำก็ทำใหม่ครับ ด้านหลังจะเป็นระเบียงถ้าจำไม่ผิดจะเป็นระเบียงต่อกันได้ ต่อต่อกันไม่ได้ครับอันนี้เป็น ระเบียงเก่านะครับ นี่เป็นอาคารเก่านะฮะ สังเกตจากการใช้หินแบบนี้นะฮะ จะเป็นลักษณะโครงสร้างเก่า ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองในลาว ก็เป็นลักษณะอาคาร โรงแรมแบบเดิมนะครับโรงแรมต่างจังหวัดแบบเดิมมันจะมีแบบหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ นี่ฮะ ตรงนู้นเนี่ยเป็นยอดโบสถ์คาทอลิกครับ ของเมือง สะหวันะเขตนะครับแล้วก็แถวนั้นเนี่ยตอนเย็นจะมีข้าวของขาย เป็นพวกอาหารการกินต่างๆมากมายนะครับส้มตำไอติมนะฮะ บรรยากาศชิลๆนะครับ ตรงเขาเรียกเป็นตลาด สวรรค์ลาตีนะครับ ก็สะหวันะเขตครับ ได้กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งห้องพักนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ